สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับคุณครูฟิล์มแล้วก็
คุณครูนุ่มนิ่มค่ะ
ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยอะไรคะคุณครูนุ่มนิ่ม
หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ค่ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องประโยชน์ของอาหารค่ะ
ว้าว แต่ผมแต่ไหล่ แต่ผมแต่ไหล่ แล้วก็ปรบปรบปรบ แต่ผมแต่ไหล่ แต่ผมแต่ไหล่ แล้วเอามือกอดอก กอดอกหรือยังคะ
ก่อนแล้วค่ะ
โอเคค่ะ เราจะมาเรียนรู้ประโยชน์ของอาหารนะคะ มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบหรือเปล่าว่าประโยชน์ของอาหารช่วยอะไรบ้างคะ ช่วยอะไรคะ
ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ
เรามาดูกันค่ะว่าช่วยอะไรบ้างแทนแทนแทนนี่ก็จะเป็นหมวดหมู่โปรตีนนะคะเด็กๆ จะมีเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์หลายอย่างเลย มีเนื้อปลา เนื้ออะไรคะ เนื้อ
เนื้อไก่ค่ะ
อ่า แล้วก็มี
มีไข่
มีไข่
นม แล้วก็ถั่วค่ะ
อ่า อาหารเหล่านี้นะคะก็จะช่วยในการซ่อมแซมกระดูกให้แข็งแรงขึ้น ซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆในร่างกายของเราเลยค่ะ จะเป็นพวกเนื้อ อ่า ไข่ แล้วก็นมถั่วนะคะ จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง ต่อไป จะมีข้าว มีขนมปัง มีน้ำตาล แล้วก็มีอะไรคะ
มีเผือกค่ะ
เผือกหรือมันนะคะ อ่า อันนี้นะคะก็จะช่วยให้เรามีพลังในการเล่น ในการทำกิจกรรม แล้วก็ในการทำอะไรบ้างคะคุณครูนุ่มนิ่ม
ในการเดินในการวิ่งค่ะ
การวิ่ง อ่า โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะมาเจอเจออะไรคะเด็กๆ เจออะไรคะ
ผักเต็มไปหมดเลยค่ะ
มีผักอะไรบ้างนะ เรามาดูกัน นี่คือผักอะไรคะ
มะเขือเทศค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
บรอกโคลีค่ะ
เด็กๆชอบกินกันไหมคะ ต่อไปค่ะ
แครอทค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
กระเทียมค่ะ อันนี้เห็ดค่ะ
ต่อไปข้างๆคุณครูนุ่มนิ่มค่ะ
กะหล่ำปีค่ะ
ผักเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราขับถ่ายง่ายขึ้นค่ะเด็กๆ แล้วก็ไม่อะไรคะ
ไม่ป่วยไม่เป็นหวัดค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไป จะมาเจออะไรเนี่ย หมู่ที่สี่วิตามิน เด็กๆเจออะไรคะ
ผลไม้ค่ะ
อ่า เจอผลไม้ มี
มีแตงโม
มีอะไรคะอีก
สตรอเบอรี่
มีอะไรอีกคะ
กล้วยค่ะ
นี่ค่ะ
ส้มค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
แล้วก็สับปะรดค่ะ
ว้าว ผลไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เขาให้ประโยชน์อะไรแก่ร่างกายของเราบ้างนะ มาดูกันค่ะเด็กๆ เขาช่วยอะไรคะคุณครูนุ่มนิ่ม
ช่วยบำรุงช่องปากค่ะ ไม่ให้เลือดออกตามไรฟันค่ะ
ว้าว มีประโยชน์มากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เปิดไปดู เช่นเช่นเช่น ไขมันหมู่ที่ห้านะคะ เราจะเจอ
น้ำมันค่ะ
น้ำมันแล้วก็
มีชีส แล้วก็มีไขมันจากเนื้อสัตว์ค่ะ
ว้าว เขาช่วยอะไรบ้างคะคุณครูนุ่มนิ่ม
ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ
อ่า ช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่น แล้วเราก็จะไม่เป็นไข้หรือว่าไม่เจ็บป่วยนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมที่เราเตรียมไว้กันดีไหมคะ
ดีค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็จะมาทำข้าวสีรุ้งหรือว่าเรนโบว์ไลท์นั่นเองค่ะ ว้าว เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งมี
ข้าวสารค่ะ
ข้าวสารนะคะ สอง
น้ำส้มสายชูค่ะ
สาม
สีผสมอาหารค่ะ
สี่
ถาดค่ะ
ถาดไว้สำหรับตากข้าวนะคะ ห้า
มีถุงค่ะ
ว้าว เรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะ มาเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหยิบถุงขึ้นมา แล้วก็นำข้าวสารใส่ถุงค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะเด็กๆ เท่าที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ เด็กๆอยากได้ข้าวประมาณไหนเด็กๆใส่ตามใจเด็กๆเลย ครูฟิล์มเอาประมาณนี้ค่ะ นิดนึง ครูฟิล์มตวงไปทั้งหมด เมื่อกี้
สาม
สามแก้วนะคะ นี่แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ นี่นะคะ ใส่สีผสมอาหารลงไป ครูฟิล์มจะใส่สี สีอะไรคะเด็กๆ สีเขียว ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไป เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปหนึ่งช้อนนะคะ กิจกรรมที่เราทำอยู่นี้นะคะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเขย่าค่ะ เขย่าให้เข้ากันเลย เขย่าเขย่าแบบนี้เลยค่ะ ให้สีเข้า
ว้า
อ่า
ว เป็นสีเขียวแล้วค่ะครูฟิล์ม
ว้าว เป็นสีเขียวแล้วค่ะเด็กๆ ของเด็กๆล่ะคะ เป็นสีเขียวหรือยังเอ่ย อ่ะ ข้าวนี้นะคะ เรานอกจากให้ประโยชน์แก่ร่างกาย ให้พลังงานแก่ร่างกายของเราแล้วนะคะ ก็ยังนำมาเล่นตวงเรียนรู้ได้ด้วยนะคะเด็กๆ อ่ะ เด็กๆทำสีอื่นต่อไปเลยค่ะ ทำสีอื่นด้วยนะคะ ทำแบบแบบเดิมเลย อ่ะ ทำต่อเลยค่ะ คุณครูน้องนิ่มทำต่อเลยนะคะ
อ่า คุณครูก็จะเริ่มใส่ข้าวสารเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆใส่ตามต้องการเลยนะคะ จะใส่เยอะหรือว่าใส่น้อยก็ได้ค่ะ อ่า พอเราใส่ข้าวสารในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่สีผสมอาหารกันค่ะ นี่ คุณครูก็จะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ เด็กๆ ของเด็กๆสีอะไรกันคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูก็จะใส่สีผสมอาหารสีน้ำเงินลงไป พอใส่สีผสมอาหารเสร็จแล้ว เราต้องใส่อะไรคะครูฟิล์ม
เมื่อใส่สีผสมอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูค่ะ
ใส่เท่าไหร่คะ
ใส่หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
โอเคค่ะ การใส่น้ำส้มสายชู เขย่านะคะ การใส่น้ำส้มสายชูนะคะ จะช่วยให้แมลงไม่มายุ่งกับข้าวสีรุ้งของเรานะคะเขย่าเขย่าไปเลย ทำหลายๆสีเลยนะคะเด็กๆ โอเค เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปตากกันค่ะเด็กๆ โดยตากในถาดที่เราเตรียมไว้นะคะ คุณครูนุ่มนิ่มคะ นี่ค่ะ เราก็จะเทลงไปเลยค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้เท่ากันค่ะ อ่า ตากไว้แบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปตากไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ โอเค ตากทิ้งไว้ เมื่อตากทิ้งไว้นะคะ พอเราเก็บมา ข้าวก็จะรู้สึกว่าแข็งจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เราก็ทำยังไงคะคุณครูนุ่มนิ่ม
อ่าเราก็ใช้มือขยำค่ะ หรือว่าเด็กๆจะใช้ช้อนก็ได้ค่ะ
อ่า ขยำให้ข้าวแตกตัวกันเป็นเม็ดเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเรามาทำเราตากเสร็จแล้วนะคะ ผลงานของเราที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ว้าว
แชนแชนแชน โอ้ มีกี่สีคะเด็กๆมานับพร้อมกันค่ะคุณครูนิ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่สี
มีทั้งหมดกี่สีคะ
มีสี่สีค่ะ
สีอะไรบ้างคะ
มีสีชมพูค่ะ สีเขียว สีเหลือง และสีฟ้าค่ะ
ว้าว แล้วของเด็กๆล่ะคะ มีสีอะไรกันบ้างคะ อ่า จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถเอาไปเล่นตวง ในการตวงนะคะ เรียนรู้การตวงได้ เด็กๆใช้ช้อนตวง หรือว่าถ้วยตวงนะคะ ตวงใส่ อ่า ถ้วยหรือว่าขวดก็ได้นะคะ เราสามารถเอาไปเล่นบทบาทสมมุติได้ด้วยนะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ข้าวสามารถเล่นได้ แล้วก็ถ้าเรารับประทานก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง มีพลังในการทำกิจกรรมทุกอย่างเลย อ่า เด็กๆปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ